ล่าสุดน้องชิกิต้ามาอัปเดต weverse ด้วยภาพน่ารักน่ารัก ซึ่งก็เป็นภาพตอนที่น้องชิกิต้าไปรายการ Flex Talk นะคะ ตอนที่ไปไทยนั่นเอง มาอัปเดต weverse พร้อมกับบอกว่าวันนี้เป็นวันที่พวกเราเดบิวต์ครบ หนึ่งร้อย วันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับความรักและแรงสนับสนุนของทุกคนใน หนึ่งร้อย วันนี้ หนูรักทุกคนนะคะ โอ้ยน่ารักมากและก็สวยมากจ้ะแม่ นอกจากนี้น้องก็ยังได้ตอบกลับแฟนคลับนะ ในช่วงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ แฟนคลับเนี่ยก็บอกว่าฉันจะชอบเธอตลอดไปรักเธอนะแคนนี่ น้องแคนนี่ก็ตอบกลับค่ะด้วยอีโมจิที่มีลูกศรยิงปากกลางหัวใจจึ้งๆไปเลย และเกี่ยวกับเพลงล่าสุดนะคะ น้องชิกิต้ามีการแนะนำเพลง playlist ทาง Spotify ซึ่งก็เป็นข้อความสำหรับ playlist Idol Lounge Playlist ค่ะ น้องบอกว่าฉันแนะนำเพลง So American Olivia Rodrigo
치키타입니다. 제가 여러분께 추천하고 싶은 노래가 있습니다. 올리비아 로드리고의 So American입니다.
เพราะเวลาฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขมาก เพลงนี้มีเมโลดี้เพราะเนื้อเพลงน่ารัก หนูเป็นลิวิสซึ่งเป็นแฟนคลับของโอลิเวียนะคะ หนูชอบโอลิเวียมากค่ะ
요즘 이 노래에 진짜 빠졌는데요. 이 노래를 들으면 갑자기 신나지고 기분이 정말 좋
น่ารักมากมายก็จะได้ฟังเสียงของน้องด้วย ก็เป็นความเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆนะคะ
거든요. 멜로디도 좋고 가사도 너무 귀여워요. 그리고 제가 리비세요.
และก็ล่าสุดค่ะ ซี เอ็น พี เขาได้มาปล่อย ad ตัวใหม่นะคะ ในทีม Summer Time with Baby Monster Get Cool with ซี เอ็น พี ค่ะ น้องแคนนี่ก็คือมาพร้อมกับปืนฉีดน้ำยิ้มสดใสน่ารัก ยาใจอากาศร้อนของไทยมากๆล่าสุด INKIGAYO ได้ปล่อยรูปภาพเบื้องหลังของน้องๆ Baby Monster นะคะ ออกมาแล้ว โอ้ชิกิต้าคือสวยจึ้งมาก อย่าลืมเข้าไปชม fancam ของน้องๆกันนะคะ โอ้โห มีพี่ๆแฟนคลับหลายท่านนะเข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้ยอดวิวนะคะสำหรับการเข้าชม fancam ของชิกิต้าคือพุ่งมาก ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เรียกได้ว่านาง visual เวอร์และก็สวยมาก น่ารักมากยายแมวเหมียวสุดๆ และล่าสุดนี้ก็ถึงวาระโอกาสครบ หนึ่งร้อย วันสำหรับเดบิวต์นะคะ น้องๆเบมอนสำหรับ เจ็ด คนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆเบมอนกันด้วยนะ